เข้ามาในส่วนของโครงการ ด้านหน้านี้จะเป็นพื้นที่สำหรับโฮมออฟฟิศค่ะ มีทั้งหมด สามสิบเจ็ด ยูนิต มีคลินิกเสริมความงามด้วยนะคะ และลานจอดรถตรงนี้ค่ะสำหรับผู้ที่มาใช้งานโฮมออฟฟิศและผู้ที่มาติดต่อค่ะ ส่วนอาคารจอดรถตรงเข้าไปอีกอยู่ทางด้านซ้ายมือ ล็อบบี้ด้านในมีที่นั่งพักคอยตามจุดต่างๆ ทางด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ เราเดินเข้ามาทางขวามือ เราจะเจอห้อง mailbox นะคะ ด้านหน้าห้องโถงลิฟต์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีตู้กดอาหารและเครื่องดื่ม สาม ตู้ค่ะ แล้วก็มีตู้ธนาคารกรุงศรีให้ด้วยนะคะ ร้านค้านะคะ ร้านแรกที่เราเจอก็จะมีร้านนวดค่ะ ร้านนวดมี สอง ร้านนะคะ ด้านในแล้วก็สุดทางเดินค่ะ ต่อมาก็จะมีร้านเสริมสวยค่ะ มีร้านซักรีด มีมินิมาร์ท และมีร้านทำเล็บด้วยนะคะ ห้องสันทนาการสำหรับเด็กๆก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เดินมาสุดทางร้านค้านะคะ เราจะเจอทางออกไปยังสวนหย่อมริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เดินตรงออกมาก็จะมีที่นั่งตามจุดต่างๆค่ะ แล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายริมน้ำด้วยค่ะ ลมเย็นพัดตลอดทั้งวันเลยนะคะ และปังจะพาไปดูห้องบอกขายห้องนี้นะคะ เป็นห้องสอง bedroom ค่ะ ขนาด เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตรค่ะ ลิฟต์ของที่นี่นะคะ จะใช้สแกนลายนิ้วมือแล้วก็คีย์การ์ดค่ะ ห้องนี้ layout แบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะคะ เดินเข้ามาค่ะ ทางซ้ายมือก็จะเป็นห้องครัว ตรงเข้ามาอีกก็จะเป็นห้องนั่งเล่นหรือห้องรับประทานอาหารค่ะ ทางซ้ายและขวามือก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ภายในห้องครัวเป็นแบบเคาน์เตอร์หนึ่งด้าน อีกด้านหนึ่งสามารถวางเครื่องซักผ้าได้ และข้างในเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องนอนหลังนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ เกือบเต็มพื้นที่เลยนะคะสำหรับให้มองวิวแล้วก็มีแสงสอดส่องเข้ามาค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ในห้องน้ำนี้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบอ่างอาบน้ำค่ะ ส่วนที่อาบน้ำนะคะ ก็จะมี rain shower ให้ด้วยค่ะ มากันที่ห้องนอนรองบ้างนะคะ ห้องนี้ด้านนอกนะคะ มีระเบียงแยกให้หนึ่งจุดค่ะ เหมาะสำหรับวางเตียง ห้า ฟุตกำลังดีค่ะ ห้องนอนรองนี้ก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันค่ะ สำหรับห้องน้ำในห้องนอนรองนี้นะคะ จะเป็นกระจกกั้นค่ะ ตรงพื้นที่อาบน้ำ มี rain shower ให้ด้วยนะคะ ประตูอีกด้านหนึ่งก็สามารถทะลุเปิดถึงห้องครัวได้ค่ะ ไปพื้นที่นอกระเบียงห้องกันบ้างค่ะ พื้นที่นอกระเบียงนี้นะคะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปดคูณหนึ่งจุดแปด เมตรค่ะ นี่เป็นวิวจากระเบียงชั้น สิบเอ็ด นะคะ ห้องนี้ค่ะ ขายอยู่ที่ แปดล้านเจ็ดแสนบาทค่ะ เดี๋ยวปังจะพาไปดูส่วนกลางชั้น เจ็ด นะคะ ส่วนกลางชั้น เจ็ด นี้นะคะ จะมี Fitness มีสระว่ายน้ำ มีห้องซาวน่าและ steam ค่ะ เข้ามาที่ชั้น สี่สิบเจ็ด นะคะ เดินเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นเป็น Sky lounge นะคะ พื้นที่รับรองสามารถมานั่งเล่นได้ค่ะ แล้วก็ทางซ้ายมือนะคะ จะมีห้องชมภาพยนตร์ค่ะ แล้วก็มีห้องเกม เดินออกมาทางด้านนอกสวนนะคะ จะเป็นชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยค่ะ สามารถชมได้รอบห้องรอบอาคารนี้เลยนะคะ วันนี้มืดแล้วด้วย บรรยากาศก็อาจจะแบบเห็นเป็นวิวตอนกลางคืนแทนตอนกลางวันแล้วกันนะคะ